ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการไล่ระบบไฟนะครับ ของระบบ CDI แบบ DC โวลต์นะครับ ระบบ CDI แบบ DC โวลต์นะครับ DC นะครับ DC โวลต์นะครับ แบบ DC นะครับ ก็คือระบบ CDI นะครับ มันจะมี 2 ระบบนะครับ ระบบแรกก็จะเป็น AC โวลต์นะครับ และหลังๆนะครับก็จะเป็นระบบ DC โวลต์นะครับ ก็คือระบบ CDI แบบ AC โวลต์นะครับ ผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วนะครับ มันจะนะครับระบบ AC โวลต์นะครับ มันจะแตกต่างกับ DC โวลต์ครับ ก็แค่นะครับ มันจะไม่มีนะครับแผ่นชาร์จนะครับ มันไม่ได้จุดระเบิดนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่และแผ่นชาร์จนะครับ มันใช้นะครับไฟจากมัดข้าวต้มนะครับ หรือคอยในนะครับ คอยในนะครับ มาที่แบตเตอรี่โดยตรงไม่ใช่นะครับ มาเข้ามาที่กล่อง CDI โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งนะครับแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นกระแสสลับนะครับ มันใช้ไฟจากมัดข้าวต้มนะครับ หรือคอยในนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ สอนเกี่ยวกับ DC โวลต์นะครับ รถที่ใช้ระบบ CDI แบบ DC โวลต์นะครับ ก็จะเป็นรถเว็บ S นะครับ เว็บ 125 นะครับ Sonic นะครับ NSR นะครับ ถ้า Honda ก็จะเป็น NSR นะครับ Smash นะครับ รถยุคใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นระบบ DC โวลต์นะครับ ระบบ DC โวลต์นะครับ ที่ไม่ใช่เป็นระบบหัวฉีดนะครับ รถที่ใช้คาร์บูเรเตอร์นะครับ ที่ใช้กรอง CDI แบบ DC โวลต์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายก่อนนะครับ หลักการของมันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะครับ หรือไล่ระบบไฟนะครับ เราจะต้องเข้าใจนะครับ จะต้องรู้ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ หลักการของมันนะครับ มันทำอะไรนะครับ มันยังไงนะครับ ก็เราจะต้องรู้หลักการก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซ่อมนะครับ ถ้าเราไม่รู้หลักการนะครับ เราก็จะซ่อมมั่วนะครับผม เราจะมั่วไปหมดเลยนะครับ เราจะเดานะครับ เราจะวิเคราะห์ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากเรารู้หลักการนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ แม้จะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เราสามารถรู้ได้นะครับ เพราะว่าเราเข้าใจหลักการของมันนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ ระบบ DC โวลต์นะครับ ระบบ CDI DC โวลต์นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็วาดรูปไม่เป็นนะครับ ก็ไม่อยากหารูปนะครับแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปเอา อุปกรณ์จริงๆเลยนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับผม จะเป็นมัดไฟนะครับ หรือ คอยในนะครับ แต่รู้สึกว่าระบบ DC โวลต์นะครับ เขาไม่ได้เรียกว่าคอยในนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเรียกว่าอะไรนะครับ บางคนก็เรียกว่ามัดข้าวต้มนะครับ มัดไฟนะครับ ที่มันเป็นขดลวดนะครับ พันๆอยู่นะครับ ที่อยู่ข้างใน จานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pulser นะครับ pulser coil นะครับ pulser coil นะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นชาร์จนะครับ หรือ regulator นะครับ แผ่นชาร์จนะครับ นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจ แล้วก็กล่อง CDI นะครับ แล้วก็คอยจุดระเบิด หัวเทียนนะครับ มันมีแค่นี้เองนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ตัวก็จุดระเบิดได้แล้วนะครับ รวมหัวเทียนนะครับ ก็เป็น 9 นะครับ มันก็ จุดระเบิดได้แล้วนะครับ มันมีแค่นี้เองนะครับ ระบบจุดระเบิด แบบ DC โวลต์นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ หลักการทำงานของมัน นะครับ ทุกครั้งที่เราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ขดลวดนะครับ มัดข้าวต้มหรือมัดไฟนะครับ ฟินคอยนะครับ มันจะสร้างกระแสนะครับ ทุกครั้งที่ล้อแม่เหล็กนะครับ หรือจานไฟมันหมุนนะครับ มันจะ ทำการสร้างกระแสนะครับ ผลิตกระแสไฟนะครับ มาที่ แผ่นชาร์จนะครับ หรือ regulator นะครับ regulator ก็จะทำการแปลงไฟนะครับ ให้เป็นระบบ DC โวลต์นะครับ ที่ มัดข้าวต้มนะครับ มันจะสร้างกระแส AC โวลต์นะครับ มาที่แผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จก็จะสร้างกระแสไฟเป็นระบบ DC โวลต์นะครับ และมันจะ ควบคุมนะครับ ควบคุมระบบไฟนะครับ ไม่ให้เกินนะครับ มาที่แบตเตอรี่นะครับ มันจะสร้างกระแสมาชาร์จที่แบตเตอรี่นะครับ มันจะมาเก็บมาที่แบตเตอรี่นะครับ และมันจะมาเข้าที่ สวิตช์กุญแจนะครับ มันมาที่สวิตช์กุญแจนะครับ จากสวิตช์กุญแจก็จะเข้ามาที่ กล่อง CDI นะครับ นะครับ ทุกครั้งที่เราทำการสตาร์ทนะครับ มันจะวนเก็บชาร์จแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ตอนที่เครื่องติดก็เช่นกันนะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ คือเมื่อเราทำการสตาร์ทนะครับ เมื่อกระแสมันมีนะครับในกล่อง CDI แล้วนะครับ เมื่อแท็บจานไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ แท็บจานไฟนะครับ มันผ่านนะครับ มันส่งสัญญาณมาที่นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ ก็คือ pulser coil นะครับ ตัวนี้นะครับ pulser coil นะครับ เซนเซอร์นะครับ มันคือเซนเซอร์นะครับ เมื่อมันผ่านมาที่เซนเซอร์นะครับ pulser coil นะครับ pulser coil ก็จะส่งสัญญาณมาที่กล่อง CDI นะครับ กล่อง CDI มันก็จะจ่ายไฟนะครับ ป้มมาเข้าที่คอยนะครับ คอยจุดระเบิดนะครับ ก็จะเกิดการจุดระเบิดนะครับ ประกายไฟจุดระเบิดนะครับ หลักการแค่นี้เองนะครับผม ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ มันก็จะไม่ติดไฟนะครับ แต่2ตัวนี้นะครับ ก็คือ รถที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแผ่นชาร์จของคุณดีนะครับ และฟินคอยของคุณดีนะครับ รถสตาร์ทติดนะครับ แต่ควรมีนะครับ ควรมีแบตเตอรี่นะครับ ถ้ารถของคุณนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีแผ่นชาร์จกับฟินคอยนะครับ มันก็ติดเช่นกันนะครับ อย่างเช่นรถแข่งนะครับ เขาไม่ใช้นะครับ มัดข้าวต้มกับแผ่นชาร์จนะครับ เขาใช้แต่แบตเตอรี่นะครับ ล้อแม่เหล็กและล้อแม่เหล็กและจานไฟนะครับ ก็ล้อแม่เหล็กหรือจานไฟนะครับ เขาก็จะใช้แค่ส่งสัญญาณอย่างเดียวนะครับ ก็คือเขาจะกลึงออกนะครับ ให้เบานะครับ ก็คือเขาไม่ได้ต้องการจะผลิตกระแสไฟนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งทางยาวนะครับ ถ้ารถวิ่งทางยาวนะครับ แบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถของคุณ รถของเพื่อนๆนะครับ ของเพื่อนๆก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ รถของคุณสตาร์ทไม่ติดนะครับ หลักการการเช็คนะครับ เช็คนะครับ ที่ผมจะมาบอกหลักการการเช็คนะครับ ว่าเราควรเช็คยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เช็คสวิตช์กุญแจก่อนเลยนะครับ ถ้ารถที่มีแบตเตอรี่นะครับ เช็คง่ายกว่านะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มันก็จะมีไฟเกียร์ไฟอื่นๆนะครับ มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ ถ้าสวิตช์กุญแจของคุณไม่เสียนะครับ คุณเปิดปุ๊บนะครับ ไฟมันจะขึ้นมานะครับผม นะครับ เช็ค ที่สวิตช์กุญแจก่อนนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับว่าสวิตช์กุญแจนะครับไม่ได้เสียนะครับ ให้ทำการสตาร์ทนะครับ เช็คไฟที่หัวเทียนนะครับ ถ้ามันไม่ออกนะครับ ถอดหัวเทียนนะครับ เช็คจาก นะครับสาย คอยอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันไม่ออกอีกนะครับ ให้เช็คจากนะครับ สาย บวกนะครับ ที่เข้ามาที่คอยนะครับ สายบวกที่เข้ามาที่คอยนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ถ้าไฟมีแสดงว่าคอยเสียนะครับ คอยพังนะครับ แต่ถ้าไฟไม่ออกนะครับ แสดงว่า ตัวอื่นนะครับ ก็เช็คก่อนนะครับ เมื่อเราเช็คแล้วนะครับ ถ้าไฟตัวนี้ไม่มานะครับผมให้เช็ค ว่าไฟจาก สวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์จากไฟจาก แบตเตอรี่นะครับมีหรือเปล่านะครับ มันเข้ามาที่กล่อง CDI หรือเปล่านะครับ ไฟที่จากสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้ามันเข้านะครับ ก็แสดงว่ากล่อง CDI เสียนะครับ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะครับ จะต้องเช็ค pulser ด้วยนะครับผม เช็ค pulser นะครับผม นะครับ pulser วิธีการเช็คก็จะใช้มิเตอร์ วัดนะครับ ว่ามันส่งสัญญาณเข้ามาที่กล่อง CDI หรือเปล่านะครับ ถ้า pulser ส่งสัญญาณนะครับ ไฟจากสวิตช์กุญแจก็เข้านะครับ สาย ground ก็ต่อ ground ดีนะครับ แสดงว่ากล่อง CDI พังนะครับ แต่ถ้าทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้า pulser ไม่ส่งสัญญาณนะครับ ไฟก็ไม่ออกนะครับ หลักการก็แค่นี้เองนะครับ ถ้าไฟไม่เข้าจากสวิตช์กุญแจนะครับ ไม่มีไฟจากสวิตช์กุญแจนะครับ ก็เช็คนะครับแผ่นชาร์จกับ แบตเตอรี่นะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ และ นะครับคอยนะครับผมคอยในนะครับ หรือฟินคอยนะครับ มัดข้าวต้มหรือมัดล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการของมันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราจะมีนะครับเทคนิค การเช็คยังไงนะครับ ให้เราเจอปัญหา โดยที่เร็วที่สุดนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเรานะครับ คนที่มีประสบการณ์สูงนะครับ เขาจะเช็คได้ง่ายมากนะครับ เช็คแป๊บเดียวนะครับ เขาก็ จับอาการได้นะครับ ผมก็ใช้ วิธีการเช็ค ผมจะใช้มิเตอร์นะครับ บางคนบางช่างนะครับ เขาไม่ได้ใช้นะครับมิเตอร์นะครับ ก็แล้วแต่ใครนะครับถนัดยังไงนะครับ ก็คือ หลักการที่เราต้องการที่จะใช้ก็คือแก้ปัญหาครับ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราแก้ปัญหาโดยที่ เร็วที่สุดนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะเป็นคลิป แบบธรรมดานะครับ แต่ผมก็ หวังว่ามันก็คงมีประโยชน์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จะเข้าใจมันแค่ไหนนะครับ ผมก็ ไม่มีความชำนาญเท่าไหร่นะครับ ในการทำคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาทำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะอัดคลิปนะครับ เพราะว่าไม่มีกล้องนะครับ และผมก็ต้องมีงานหน้าร้านนะครับ งานซ่อมหน้าร้านนะครับ ผมก็ไม่มีเวลามา อยู่หน้าคอมนะครับ หน้าคอมนะครับผม ผมก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคอยปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ